Okay, let's go.
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าวันนี้เราทางร้านเรา launch เมนูใหม่ค่ะลูกค้าเป็นเมนูทาปัสค่ะอ่าขออนุญาตแนะนำเป็นสเต็ก bite ค่ะแล้วก็เป็น Spanish meatball ค่ะลูกค้าทานเข้ากันได้ดีกับ
อืม
sangria มากเลยนะคะคุณลูกค้าสนใจรับสักที่ไหมคะ
อืมฟังดูน่าสนใจนะแล้วมีแล้วมีอะไรแนะนำบ้างครับ
อ่าเป็น Spanish meatball ค่ะลูกค้าแล้วก็เป็นสเต็ก bite ค่ะตัวนี้เป็นเนื้อ flank steak ค่ะ เอ่อถ้าเป็นเมนูทาปัสค่ะลูกค้าจะขอแนะนำเป็น sangria ค่ะตอนนี้เรามีเป็น sangria white wine ค่ะแล้วก็เป็น red red sangria แล้วก็ white sangria ค่ะลูกค้าหรือจะเป็นเบียร์ก็เข้ากันได้ดีกับทาปัสมากเลยนะคะ
อืมเมนูทาปัสดูน่าสนใจมากเลยอ่ะแล้วพี่ควรสั่งอะไรดีเนี่ย
ขอแนะนำเป็นเอ่อฟาลาเฟลค่ะหรือว่ามันฝรั่งบาราวาสค่ะเข้ากันได้ดีมากเลยค่ะลูกค้า
อืมฟังดูดีงั้นเอามันฝรั่งบราวัสละกันแล้วก็ฟาลาเฟลนะครับ
ได้เลยค่ะลูกค้ามันฝรั่งบาวาสเข้ากันได้ดีกับ sangria ค่ะส่วนฟาลาเฟลก็อ่าเป็นจานที่เบาค่ะลูกค้าแต่ว่ารสชาติเข้มข้นมากเลยค่ะถ้าต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะ
อืม ได้จ้าเออพี่ถามคำถามหน่อยแถวนี้มีก๋วยเตี๋ยวขายไหม
<laughs> ไม่มีค่ะ
เพราะว่าพี่หิวก๋วยเตี๋ยวไม่มีก๋วยเตี๋ยว
ไปที่สระแก้วได้เลยค่ะลูกค้า
ได้จ้าโอเคงั้นเอาบราวัสกับฟาลาเฟลนะครับ
ยินดีค่ะลูกค้า
โอเคครับคุณครับ
รอสักครู่นะคะ